รถยนต์ซีดาน Yamaha PG1 ปี 2025 คือการเปิดตัวที่สดใหม่ จากค่าย Yamaha ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องนวัตกรรม และสมรรถนะโดยครั้งนี้พวกเขาได้ก้าวเข้าสู่ตลาดรถยนต์นั่งขนาดกระทัดรัดที่ตอบโจทย์ความต้องการทั้งด้านดีไซน์ความสะดวกสบาย และความประหยัดเชื้อเพลิง ตั้งแต่แรกเห็นภายนอก Yamaha PG1 โดดเด่น ด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว และล้ำสมัยกระจังหน้า ออกแบบให้ดูก้าวร้าวผสานความหรูหราไฟหน้าเลดดีไซน์ เรียวทันสมัยรับกับฝากระโปรงอย่างลงตัวด้านข้างตัวรถมีเส้นสันที่เพิ่มมิติให้กับรูปทรงขณะที่หลังคาทรงลาดเอียงช่วยให้รูปลักษณ์คอหล่อ ท้ายรถคูเป้สปอร์ตและพรีเมียมในเวลาเดียว กันด้านท้ายติดตั้งไฟท้ายแบบเส้นยาวเต็มความกว้าง สร้างเอกลักษณ์ที่จดจำได้ง่ายล้ออลลอยหลายๆก้านช่วยเสริมให้ท่าทางของรถดุดันและหรูหราไปพร้อมกัน สมรรถนะของ Yamaha PG1 ปี 2025 สะท้อน DNA ของ Yamaha อย่างแท้จริงเครื่องยนต์รุ่นใหม่ ให้การเร่งที่ต่อเนื่องตอบสนองได้รวดเร็วเหมาะ ทั้งการขับในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวและการวิ่งทางไกลที่ต้องการเสถียรภาพระบบช่วงล่างถูกปรับแต่ง เพื่อให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการเกาะถนนเข้าโค้งได้มั่นใจลดอาการโคลงของตัวถังระบบเก็บเสียง ได้รับการปรับปรุงทำให้ภายในห้องโดยสารเงียบแม้ ใช้ความเร็วสูงฟีเจอร์ด้านความปลอดภัย ก็ครบครัน ทั้งระบบเบรก ABS ระบบควบคุมการทรงตัวอิเล็กทรอนิกส์ และระบบช่วยเหลือผู้ขับขั้นสูงที่ ในยกระดับมาตรฐานความปลอดภัย เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสาร Yamaha PG 1 ปี 2025 จะพบกับการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบาย และความหรูหราวัสดุภายในเลือกใช้เกรดพรีเมียมทั้งเบาะนั่งบุด้วยวัสดุนุ่มพิเศษพื้นผิวสัมผัสนิ่ม และการตกแต่งด้วยลายเมทัลลิกที่เพิ่มบรรยากาศหรูหราเบาะคนขับสามารถปรับได้หลายทิศทาง เพื่อให้รองรับการเดินทางไกลอย่างสบายแผงคอนโซลติดตั้งหน้าจอ เรือนไมล์ดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงข้อมูลครบถ้วน และปรับแต่งได้ตามต้องการตรงกลางมีหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay Android Auto คำสั่งเสียง และระบบชาร์จไร้สายเสียงเพลง ลงคมชัดด้วยชุดเครื่องเสียงคุณภาพสูงพื้นที่โดยสารด้าน หลังให้ความกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้สบายทั้งศีรษะ และช่วงขาพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังเพิ่มความสะดวกในการใช้งานจริง ด้วยพื้นที่เก็บของหลายตำแหน่ง และห้องเก็บสัมภาระท้ายขนาดใหญ่แสงไฟ ambient ที่สามารถเลือกสีได้เพิ่มความหรูหรา และบรรยากาศในการขับขี่ยามค่ำคืน ด้านราคาของ Yamaha PG1 ปี 2025 ถูกวางให้อยู่ในระดับแข่งขัน ได้ Yamaha เข้าใจตลาดที่ต้องการรถคุณภาพสูงในราคาที่จับต้องได้จึงตั้งราคาพื้นฐานให้เข้าถึงง่ายเหมาะกับทั้งคนรุ่นใหม่ ที่มองหารถคันแรกที่สวยทันสมัย และครอบครัวที่ต้องการรถยนต์ใช้งานได้จริงรุ่นย่อยที่สูงขึ้น ก็มีตัวเลือกอุปกรณ์เสริม และความหรูหราที่เพิ่มขึ้นเพื่อ รองรับผู้ใช้ที่ต้องการความพิเศษมากกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับรถซีดานในระดับเดียวกัน Yamaha PG 1 ถือว่าคุ้มค่าและมีจุดเด่นที่แตกต่างชัดเจน สรุปแล้ว Yamaha PG1 ปี 2025 คือการก้าวเข้าสู่ตลาดรถยนต์ซีดานอย่างกล้าหาญของยามาฮ่าภายนอกโดดเด่น สะดุดตาสมรรถนะขับขี่สนุก และมั่นใจห้องโดยสารหรูหรา และล้ำสมัย พร้อมด้วยราคาเข้าถึงง่าย ถือเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ขับขี่ทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นคนทำงานในเมืองครอบครัว หรือผู้ที่ชื่นชอบดีไซน์ และเทคโนโลยี Yamaha PG 1 ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่คือภาพสะท้อนของวิสัยทัศน์ใหม่แห่งอนาคต ที่ยามาฮ่าต้องการมอบให้กับผู้ใช้ทั่วโลก